อ่ะดูที่จอ
ดิ้นดิ้น
ศูนย์จุดแปด
ดิ้นนะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆมาแข่งขันชิงหลิวล้วนนะครับ เป็นแมตช์ประจำปีนะครับของชมรมชิงหลิวเชียงรายนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะก็วันนี้ จำนวน สี่สิบ สายเบ็ดนะครับเป็นสมาชิกของชมรมล้วนๆนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ไม่รู้ว่าปลาจะกินในลักษณะแบบไหน วันนี้เหมือนเดิมนะฮะผมใช้เทคนิคเดิมนะฮะที่ได้รับรางวัล ห้าสองนะก็จะเป็นเทคนิค balance แตะยกเหยื่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีการขึ้นชุดสายหน้าเนี่ยเข้าไปดูได้นะฮะใน อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบสาม นะครับก็วันนี้เช่นเคยนะฮะผมนำสินค้าตัวใหม่ของทางช่องนะครับมา test นะก็จะเป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะครับตัวนี้นะอ่าตัวนี้ผมจะนำมาใช้ในการแข่งขันวันนี้นะฮะแล้วก็หัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะฮะตัวนี้พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะฮะคลอดแล้วนะปลายปีนี้ผมจะทำโปรโมชั่นใหม่ให้เพื่อนๆได้ ลำ ลองไปใช้กันดูนะครับก็จะเป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะครับแล้วก็เช่นเคยนะฮะวันนี้นะก็ เหยื่อก็จะเป็น ไฮเกรดเหนือเมฆนะฮะแล้วก็หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างเหมือนเดิมนะครับวันนี้สินค้าที่ผมจะมาใช้นะก็จะมีตัวใหม่สองตัวนี้นะครับนำมา test ในการแข่งขันนะชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะฮะแล้วก็หัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะครับก็ส่วนทุ่นวันนี้นะฮะผมจะตกใน สองระยะคันนะครับ ห้าจุดสี่ เนี่ยผมจะตกในลักษณะ balance แตะยกเหยื่อนะก็จะใช้เป็นทุ่นในลักษณะทุ่นบอลลูนวิ่งนะครับในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะส่วนระยะ สองจุดเจ็ด เนี่ยผมจะตกในลักษณะ ไร้สารนะครับก็จะเป็นทุ่นเบอร์หนึ่งนะงานไร้สารหางลวงนะครับวันนี้จะใช้นะก็ประมาณนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ
นะเหนือเมฆฟิชชิ่งเบอร์ที่ออกเป็นเบอร์
เบอร์อะไร เบอร์สามสิบสี่ครับ
เบอร์สามสิบสี่นะฮะอ่ะขอให้โชคดีครับสามสิบสี่
สี่สามสิบสี่ครับ สามสิบสี่นะ
สี่โอไลน์พวกนี้
สามสิบครับเพื่อนๆสามสิบสี่กลางบ่อนะเบอร์อย่างนั่ง
โอเคทุกคนมีสปิริตนะครับเราใช้ที่หกขีดไม่ต้องมาชั่งนะครับไม่ต้องมาชั่งละจะวุ่นวายนะครับมาลงทะเบียนเลยอ่ะ
อ่าสองน้ำอยู่ อ่ะ ครับ
บอกกลางบอก
เซตสองระยะครับ ห้าจุดสี่ กับ สองจุดเจ็ด นะ
อ่าหน้าขันสุปิวฟิชชิ่ง หางสุปิวฟิชชิ่ง
ห้าจุดสี่ สองจุดเจ็ด นะเจีย
เป็นเงินสดหรือว่าโอน
นี้สมาชิกก็พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นนะครับ ในเชียงรายนะ วันนี้ก็หลักๆทั้งหมดเลยนะฮะทั้งหมดเป็นนักกีฬาจากเชียงรายนะครับ จากหลายๆทีมนะเข้ามาร่วมในการแข่งขันวันนี้นะครับ
โอเค เวทโบนาว
ก็ เดี๋ยวมาลองดูครับเดี๋ยวเซตอุปกรณ์กันก่อนนะเซตห้าสี่ไว้ก่อนนะครับ ห้าจุดสี่ ตกแบบ
ไปเลย
balance แตะยกเหยื่อนะครับเหมือนเดิมนะแต่วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะ เซตไว้ก่อนเนาะ ห้าจุดสี่ ฮะ ก็วันนี้นะฮะบ่อนี้
นาเวฟนาเวฟเอากาแฟไปตัวครับ
น่าจะใช้เป็น สีส้มดีกว่าเนาะเม็ดส้มส้มแดงนะครับจะเห็นชัดกว่านะเม็ดส้มแดงนะ ตัวนี้ เดี๋ยวเซตเป็น balance แตะยกเหยื่อก่อนนะครับ
สำหรับนักกีฬาที่มาถึงนะครับลงทะเบียนกันได้นะครับ
ห้าจุดสี่นะ วันนี้จำกัดระยะ อาหารที่คนละหกขีดนะครับก็ต้องบริหารจัดการอาหารให้ดีนะครับเหยื่อนะเพราะภาคเช้าก็น่าจะสามขีดนะแต่ชิ้นเกี่ยวเนี่ยสามารถใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับก็วันนี้ ใช้ชิ้นเกี่ยวตัวใหม่เหนือเมฆนะแล้วก็ขนมปัง ปังนะ ชิ้นเกี่ยวนะ เซตอุปกรณ์กันก่อน อ่ะ
เอ้กันเลย
เรียบร้อยครับเซต
เอ๊
อ่าห้าสี่เรียบร้อยนะ balance แตะยกเหยื่อนะครับ
สายมันหายไปเส้นหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเซตสองเจ็ดนะสองเจ็ดตกแบบไร้สารนะครับไร้สารนะตกแบบ
สายตะจับ
ก็วันนี้สองเจ็ดนะครับตกแบบไร้สารนะก็จะใช้เป็นทุ่นเบอร์หนึ่งนะฮะไร้สาร งานออจิกนะสิบสามข้อสีนะครับ ตกไร้สารนะครับก็จะตกเลาะริมฝั่งนะเพราะว่าบ่อนี้มันจะเป็นขอบปูนนะครับ slope สี่สิบห้าองศานะ
สำหรับวันนี้ปลาไซส์หลักนะครับปลาเจ็ดขีดนะครับ
ก็ใช้เหยื่อวางตรงขอบเลยครับ
ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์
มาลองดู
นะครับ
ตัวนี้ใช้เป็นตัวแก้เกมนะถ้าตกไกลแล้วมันไม่กินนะ
ส่วนปลาไซส์รอง ศูนย์จุดแปดห้า นะครับปลาน้ำหนักตัดที่
อ่ะประมาณนี้
หนึ่งจุดสองศูนย์นะครับ
ใช้ตัวอาหารนะครับเป็นตัวรั้งตัวทุ่นให้จมนะแล้วก็ขยับ stop line เอานะครับเพราะว่าระดับน้ำมันไม่เท่ากันนะลาดเอียงอย่างนี้นะครับพื้นค่าขอบบ่อนะ เดี๋ยวผสมเหยื่อกันก่อนครับวันนี้จำกัดเหยื่อที่หกขีด มาผสมเหยื่อกันก่อนครับก็วันนี้บังคับเหยื่อที่หกขีดนะก็เตรียมไว้นะครับหกขีดนะ ความจริงเหยื่อของผมเนี่ยมันจะถุงหนึ่งห้าขีดนะก็วันนี้ ใส่มาเต็มพิกัดนะครับหกขีด ก็ใช้ครึ่งๆนะครับ พักเช้าก็ผสมครึ่งนึงพักบ่ายครึ่งนึงนะครับอย่างละสามชั่วโมงนะ ตัวนี้เป็น ไฮเกรดตัวใหม่นะครับ ใส่หัวเชื้อตัวใหม่เข้าไปนะครับเพื่อหน้าหนาวนะหน้าหนาวมันปลามันต้องใส่กลิ่นแรงๆหน่อย
ปลาช่อนหกตัวแรกแจกผ้าบัฟนะครับ
หัวเชื้อชิปหนึ่งกำมือครับ ใส่หนึ่งกำมือเลยนะ
วันนี้เรามาแจกอย่างเดียวนะครับ
ก็ วันนี้ผสมเป็นผงแข็งๆนะครับผงแข็งๆนะ เหมือน ให้มันแตกตัวไวนะครับแตกตัวไวแล้วก็ให้เหลือเฉพาะตัวติ่งนะ
มานะลูก เอา
อย่านวดนะครับคน เซตเป็นผงแข็งๆไว้เลยนะครับ ให้มันแตกตัวไวนะครับให้มันเหลือเฉพาะตัวติ่งไวๆนะ อย่างนี้ครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วเดี๋ยวพักไว้ก่อนทำชิ้นเกี่ยวก่อน ตัวนี้เป็นชิ้นเกี่ยวตัวใหม่นะฮะชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะก็ ซองหนึ่งก็หนึ่งร้อยกรัมนะครับหนึ่งร้อยกรัมก็สี่สิบบาทนะ ก็ใช้อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ซองหนึ่งนะผสมได้สองครั้งนะสองถึงสามครั้งนะครับ ใช้ไม่เยอะนะ อ่า ใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ ทั้งวันได้สบายมาก สมน้ำใช้ได้เลย สมน้ำนะ ตัวเหยื่อเนี่ยมันจะสร้างใยขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะ ผสม กลูเตนนะฮะ หัวเชื้อผสมกลูเตนนะถ้ามันแฉะไปก็เอาเหยื่อหลักผสมหน่อยนึง แฉะไป เหยื่อหลักผสมหน่อยนึง แล้วก็ตัวนี้นวดนิ่มไปเลยนะครับนวดนิ่มไปเลยนะ ตัวนี้จะสามารถทำเป็นเหยื่อรูดก็ได้นะครับทำเป็นเหยื่อรูดก็ได้ทำเป็นปั้นเม็ดก็ได้นะ อ่าเดี๋ยวรอตัวเหยื่อมันเซ็ต สักสองนาทีนะครับมันจะสร้างใยขึ้นมานะ นวดนิ่มๆนะครับ นะครับ ชิ้นเกี่ยวนะตอนนี้เซ็ตตัวแล้วนะครับเนี่ยสร้างใยขึ้นมานะ ตัวนี้จะทำเป็นเหยื่อรูดก็ได้หรือว่าทำเป็นปั้นเม็ดก็ได้
ครับคือจับต่อหน้าคนทั้งหมดเลย เราจะไม่เดินจับข้างสนามเหมือนที่ผ่านมานะ อ่าถ้างั้นก็ตกต่อได้เลยนะครับ
ตัวแรกมาแล้วครับ ใจพอเย็นนิดหน่อย
อ่ะน้ำก่อน ขอตกปลาโชคดีหน่อยนะครับ ศูนย์จุด สี่แปดนะครับ ชั่วโมงแรกศูนย์จุดห้าห้านะครับ เต็มเข็มไปแล้วนะครับ ที่หนึ่งนี่โอ้ ศูนย์จุด หก หก
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ตีตัวตีตัวตีน้อง
น้องบุญศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด
เอาแล้วรุ่นอะไรวะเนี่ยแปดห้าหรือเปล่า ไปแปดห้าดีกว่าเว้ย ปลาแปดห้า
อ่านะปอนขึ้นนะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ลงก่อน
ลงไปก่อน แปดศูนย์ว่ะ
อ่าน้องตอง อ่าเขี้ยวคม ศูนย์จุดเจ็ดเก้านะครับ
ผมไม่ใช่เล่นเจ็ดห้ากะใช่หลักอ่ะ
ได้รับเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์กับแปดห้า อ่ะน้าปอนปอตกปลา อะไรอย่างครับ ชมวิวดอย ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ
ตกยัง
เราต้องเป็นคนจับฉลากนะครับ
น้อย น้อย น้อยก็บ่
ได้หลัก
ฮะไปพอก็บ่
ศูนย์นะครับนำที่หนึ่งจุดหกเก้านะครับ
เหรอ อืมไปห้านั่นน่ะแต่แอกหัว เอาไปลุ้นห้าห้าอ่ะ ไปกับไป ไปกับไปไปลุ้นห้าห้า พอยัง
อ่ะศูนย์ศูนย์
พร้อมยัง
ห้าศูนย์นะ อ่ะศูนย์จุดสี่หก
ใจดิ โอ้ครับหมดเวลาภาคเช้าครับผมตอนนี้ก็
สองตัว
ยังไม่มีสักช่องนะเดี๋ยวจับฉลาก ย้ายล็อกใหม่นะครับครับภาคบ่ายก็ย้ายหมายนะครับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มาอยู่ทางด้านหัวบ่อนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันภาคบ่ายนะครับก็ภาคเช้ายังไม่มีสักซองนะครับ ก็เทคนิคการตกเนี่ยก็น่าจะตกเหมือนเดิมนะครับก็เป็น balance แตะยกเหยื่อนะครับก็ ตัวเหยื่อก็เป็นเซตเดิมนะครับตกเหมือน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 เดิมนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจชุดสายหน้าเนี่ยก็เข้าไปดูใน อี พี ที่สองร้อยสี่สิบสามนะครับก็วิธีการตกสู้กันภาคบ่ายต่อครับก็ตกเหมือนเดิมนะฮะ เอาละครับปลาไซส์ แปดห้านะฮะแปดห้าตัวนี้
อ่ะน้ำปอ
โอ้
ศูนย์จุดแปดเจ็ดนะครับดูไปสองชุด
ว่าแล้ว สวยงาม
มาหากันเนาะ จุงเนี่ยก็เล่นไฟเลยวะ
ใส่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ของเบิร์ด ดูที่จอนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลานะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหครับ วันนี้ครับไม่มีสักช่องนะแต่ว่าทีมงานเชียงรายฟิชชิ่งเนี่ยก็ยังมีซองอยู่นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะมีซองอะไรบ้าง ครับผมก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะฮะกับการแข่งขันชิงหลิวล้วนนะฮะในแมตช์ประจำปีนะครับของชมรมชิงหลิวเชียงรายนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็วันนี้นะฮะผมไม่มีสักซองนะครับไม่มีสักช่องเลยนะครับก็เดินช่างจังตังไม่เอาเหมือนเดิมนะครับขึ้นตัวไหนมาก็โดนถีบนะฮะขึ้นตัวไหนมาก็โดนถีบนะครับก็ไม่เป็นไรฮะการแข่งขันนะก็มีแพ้มีชนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนทีมงานเชียงรายฟิชชิ่งนะฮะวันนี้นาเวฟได้ที่สองปลาไซส์หลักนะครับก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับก็วันนี้นะฮะเหยื่อตกปลาของเหนือเมฆฟิชชิ่งเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับในการแข่งขันวันนี้นะโดยเฉพาะตัวชิ้นเกี่ยวตัวใหม่ของผมนะครับทำงานได้ค่อนข้างดีนะปลาดูดกินค่อนข้างไวนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะแล้วก็จะมีตัวทุ่นนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันแมตช์หน้านะครับสวัสดีครับ ครับนาเวฟเชียงรายฟิชชิ่งครับตอนนี้ครับที่สองปลาไซหลักครับตัวเดียวเป็นตัวเดียวธรรมดา
ยอดเยี่ยมนะครับเชียงรายฟิชชิ่ง เป็นวันที่ยอดเยี่ยมนะครับ
เป็นไงฮะนาเวฟ หนึ่งซองฮะหนึ่งซองรอด